สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยานข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูวิธีการอวยยังไงต้องขายทองกินไปดูกันค่ะว่าพี่รชัดอวยไอ้พวยกับอีถึกอย่างไรถึงต้องขายทองกิน
เองขึ้นไปบนเขาแล้วไม่มีใครรู้เห็นไหมเจอรองเท้ากับ รถแมคโครแสดงว่าเด็กอ่ะ อาจจะพลาดเดินไปแต่ว่าแผนนี้คนไม่เชื่อ เมื่อคนไม่เชื่อแล้ว ตำรวจข่มขู่ไม่ได้ข่มขู่ตำรวจตอนนั้นนะเขาบอกว่าเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าในเวลาแค่นี้เช่น3 เดือนเนี่ยยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นการฆาตกรรมเนี่ย พ่อแม่ก็จะถูกดำเนินคดีว่าประมาท
โอ้โหแสนรู้นะคะรู้ลึกนะคะ ว่าตำรวจพูดกับพ่อแม่ผู้สูญเสียว่าอย่างไรรู้มากขนาดนี้น่าจะเข้าไปนั่งไปเป็นพยานให้ไอ้พวยด้วยนะคะ รู้มากขนาดนี้ทำไมยอดคนดูแม่งต่ำเตี้ยเรี่ยดินจริงๆแสนรู้จริงๆค่ะอาจารย์ท่านนี้
ปล่อยปละละเลยนั่นแหละครับไม่ได้ดูแลเด็ก ถ้าลักษณะประมาทง่ายๆแค่นี้เช่นเผลอเด็กเดินไปเนี่ยแล้วก็ตายเนี่ย ผมว่าอธิบายมันผมว่าสังคมเข้าใจได้ ดังนั้นพวกเราก็เลยมีจินตนาการบางอย่างว่าแล้วก็ดันมันมีคำพูดว่า เราบริสุทธิ์ใจเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรถ้าคุณ
นั่นสิไอ้พวยแค่บันดาลโทสะพลั้งมือ ทำไมไม่ยอมรับความจริงล่ะจริงๆแค่พลั้งมือตีหลาน แล้วต้องปกปิดถึงขนาดเอาหลานไปทิ้งให้ตายเลยเหรอ แค่พลั้งมือตีหลานก็แค่ยอมรับว่าตะกี้หลานร้องเสียงดังตกใจโมโหก็เลยฟาดก้นไปทีตีไปทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวยก็น่าจะรับสารภาพได้เหมือนกันใช่ไหม คุณเอาอะไรมาคิดเนี่ย ถ้าแค่ปล่อยปละละเลยประมาทก็รับสารภาพไปติดคุกไม่กี่ปีเอาเหี้ยอะไรมาคิดเอาส้นตีนไหนมาคิดคะเป็นอาจารย์เอาส้นตีนไหนมาคิด และไอ้คำที่ว่าเนี่ยก็เราไม่ได้ตั้งใจเขาหมายถึงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะละเลยลูกไม่คิดว่าเรื่องอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นเขาหมายถึงอย่างนี้ค่ะ ในขณะที่แล้ว อย่างไอ้พวยอ่ะถ้าหวยลงถ้ามาออกที่กูเดี๋ยวกูจะแฉหมดมันคืออะไรแล้วมันแฉได้ยังป่านนี้ทำไมมันยังไม่แฉคะ ฮะอาจารย์อวยมันมา3 ปีเนี่ยอวยมา3 ปีไม่มีจะแดกต้องขายทองแดกเนี่ย ตอบหน่อยสิคะ
เผลอไปแล้วก็หรือคุณกระจายกันไปนั่นไปนี่แล้วทอดทิ้งเด็กไว้ที่บ้าน2 คนแล้วก็เด็ก ก็ไม่รู้เรื่องอาจจะไม่ได้ดูกันเองแล้วก็เด็กเผลออีกคนหนึ่งเดินขึ้นไปแล้วก็ไปตายเนี่ย จริงๆมันก็ ไม่ได้เป็นการกระทำผิดที่มันเป็นเจตนาที่รุนแรงนะครับมันเผลอไป ติดคุกคงไม่นาน นะครับแต่ต้องร้องไห้ด้วยนะขออนุญาตว่าคุณจำเป็นต้องเสียใจร้องไห้นิดนึง เพราะว่านั่นคือเป็น สารเคมีของการเป็นแม่เนี่ย
สารเคมีของความเป็นแม่ต้องร้องไห้ อย่างนั้นยายพาแม่ไอ้พวยก็ไม่มีสารเคมีของความเป็นแม่สิคะ ลูกมันไปกราบเท้าไปอะไรยังไงไม่เห็นยายพาเคยร้องไห้สักทีหนึ่งไอตอนที่มีเรื่องใหม่ๆไปกราบเท้าพร้อมจะติดคุกนั่นโน่นนี่ยายพาเคยร้องไห้ไหมสองคน พากับผ่องมีแต่พูดว่า ถ้าโดนก็ไม่มีเงินประกันตัวก็เข้าคุกไปก็แล้วกันไม่มีน้ำตาสักหยดนะคะ ไม่มีน้ำตาสักหยดนะคะนั่นไม่มีสารเคมีของความเป็นแม่ละสิท่าใช่ไหม คุณพูดอะไรของคุณนะต้องร้องไห้เพราะอย่างนี้หรือเปล่าไอ้พวยถึงได้ร้องไห้เป็น เหมือนกับผีเข้าตอนที่เจอศพ เพื่อที่จะทำให้คนเห็นว่าฉันโศกเศร้าจริงๆนะฉันไม่ได้ทำนะฉันร้องไห้เห็นไหมการร้องไห้ ตอนนี้คนที่ร้องไห้ยังกับควายถูกเชือดยังกับพ่อมันตายตกเป็นจำเลยและจะถูกพิพากษาวันที่31นะคะ การร้องไห้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะแต่คุณไม่เคยเห็นสาวิตรีร้องไห้จริงๆหรือ คุณตาบอดหรือว่าใจบอดคะ
เพราะมนุษย์คือสัตว์ สังคมสัตว์ ประเสริฐคนหนึ่ง สารเคมีความรัก ต่อลูกเนี่ยมันต้องหลั่งมาให้คุณเสียใจดีใจ ไม่ใช่ว่าคุณ อ้างแต่ว่าเสียใจแต่ว่าตายังแข็งไม่มีการร้องห่มร้องไห้ไม่มีการเสียใจไม่มีการมารับศพไม่มีการที่จะมาห่วงหาอาทรเหมือนเสียดายสิ่งที่ตัวเองรักทนุถนอมมาตลอดแล้วมันเกิดอย่างนี้แล้วไม่มีอารมณ์เลยอ่ะไม่มีอารมณ์เลยเช่น มีป้าแตนบอกว่า ไม่ได้เจอน้องนาน เจ้าหน้าที่มูลนิธิ เขาก็หวังดีนะได้พาน้องกลับมาบ้านแล้วนะก็เลยโทรบอกปลายสายทางพ่อทางแม่ว่าเนี่ยจะมาถึงตอนนั้นนี้จะถึงแล้วนะมารอรับนะครับ ป้าแตนบอกว่า โน่น ศีลเสมอกันเดินตามกันไปบ้านคนอื่นแล้วก็ชะแง้มองว่า เอามาส่งแล้วอย่างนั้นอย่างนี้คือโคตรงงเลยพวกเราคงไม่รู้ครับหรอกครับถ้าคนอยู่ใกล้ชิดไม่มาพูดและป้าแตนพูดเพราะว่าสงสัยว่า เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอทำไมทำอย่างนี้ล่ะ เป็นต้นนะครับ
เห็นหรือยังคะ สิ่งที่อีเถิกมันพูดแต่ทำไมดิฉันต้องบอกว่ามึงลองให้ลูกมึงตายแล้วมึงจะเข้าใจความรู้สึกของแม่ที่สูญเสียลูกทำไมไม่ไปดูศพทำไมไม่ไปรับศพเพราะอะไรยังไงฉันต้องอธิบายเพราะยังไงเพราะอย่างนี้นี่ไงเพราะมีอาจารย์เหี้ยๆคนหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยทำมาหาแดกไม่ได้พออีเถิกเอาเรื่องนี้มาปุ๊บก็เอามานั่งต่อยอดทันทีพยายามพูดใส่ใครใส่ร้ายทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่มีทางจะไปฟ้องกลับคืนอะไรได้ จนถึงวันนี้แล้วยังไม่ยอมรับอีกว่าคนที่เป็นจำเลยในคดีนี้คนที่มีสุ่มเสี่ยงจะติดคุกมีแต่ไอ้พวยกับอีเถิก นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่า ไอ้ทนายคนนี้ทำไมพูดมา3 ปีอวยมา3 ปีไม่มีจะแดก อาชีพยูทูบเบอร์แต่ต้องขายทองแดกเพราะแบบนี้ค่ะ เพราะความไม่เร้าใจในการพูดไม่รู้จักพูดไม่วิเคราะห์ให้ชัดเจน ไม่มีความน่าสนใจ แล้วพอได้เรื่องอะไรมาโดดงับต้องเอามาพูดทันทีนี่เห็นไหมคะนี่เป็นผลพวงมาจากไอ้นงอีนบไอ้อุทัยออกมาพูดว่ามีมติเป็นเอกฉันท์อีนงรีบบอกทันทีเลยยกฟ้องแน่ เห็นไหมคะโดดงับกันทุกตัวแม้กระทั่งไอ้ตัวที่โง่ที่สุดในบรรดาวงแหวนรอบนอกในบรรดาไอ้พวกเจ็ดลี่ยมบานเนี่ยค่ะ ไอ้พวกนี้แต่ละตัวตอนลาเต้กำลังดังๆโอเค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 ออกไปเต้นกับเขา พอเขาดับแล้วทีนี้ออกมาด่าเขาแต่ละตัวเห็นแก่ผลประโยชน์ค่ะ แต่ถามว่าได้ไหมหรือพี่รชัดดิฉันถามคุณหน่อยคุณอวยไอ้พวยมา3 ปีเนี่ยคุณได้อะไรได้เท่าไหร่ ดิฉันด่ามันยังไม่ถึงปีเลยมั้ง ที่มาลง YouTube นะคะ ดิฉันได้มากกว่าคุณเยอะ เปลี่ยนมาด่าไอ้พวยดีกว่ามั้งคะเพราะอวยไอ้พวยแล้วดูคุณจะไม่รุ่งยิ่งอวยยิ่งไม่มีคนดูยอดวิวต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดเนี้ยแปลว่าในการอวยของคุณมันไม่รุ่งค่ะ อวยจนต้องขายทองกินพยายามเรียกร้องอยากได้สติ๊กเกอร์อยากให้แม่ยกมาดูมานั่นเขาไม่ดูไม่สนใจคุณเพราะคุณมันห่วยคุณมันกระจอกคุณเข้าใจตรงนี้ไหมคะ ลองดูซิว่าถ้าอวยแล้วกระจอกลองมาด่าสิอาจจะดังก็ได้นะ ดูสุเทพสิ เขาไม่ได้มีมาอาจารย์อะไรอย่างคุณเลยแต่เขาอยู่ได้ไม่ว่าจะอวยหรือจะด่าเขาอยู่ได้หมดนะ แต่คุณเนี่ยอยู่ไม่ได้อวยแล้วอยู่ไม่ได้ ขนาด FC พอตอนมีมากมายขนาดไหนเขายังไม่ไปช่วยคุณเลยเพราะเขาเห็นความโง่ในการพูดในการวิเคราะห์ของคุณมันไม่มีอะไรน่าสนใจคุณตามหลังล้าหลังเขาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นอวยไม่ดังออกมาด่าสิคะ อาจจะไม่ต้องขายทองแดกนะคะ อาจจะไม่ต้องขายทองแดกไหนว่ามีภาระเยอะ ลองออกมาด่าไหมคะ อาจจะเข้าเป้ามากกว่านั้นออกมาวิเคราะห์ตรงกันข้ามกับที่เคยวิเคราะห์ไหม ว่านี่คดีอย่างนี้มีเส้นผมอย่างนี้มีนั่นมีนี่อย่างนี้ความน่าเชื่อถือความน่าจะเป็นมันควรจะเป็นอย่างไร จำเลยตีโจทย์แตกไหมทนายจำเลยทำหน้าที่ดีไหม พยานทางนิติวิทยาศาสตร์หักล้างเขาได้ไหม ย้ายฝั่งมาเถอะค่ะ มาวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่มาวิเคราะห์แบบอวยๆมานั่งรู้ดีว่าอุ้ยตำรวจไปขู่พ่อแม่พ่อแม่ก็เลยต้องให้ชื่อไอ้พวย เขาก็บอกแล้วว่าตำรวจให้สงสัย มันเป็นการตี หญ้าให้งูตื่น และก็ได้ผลทันทีค่ะไอ้พวยออกอาการทุกดอกทุกลูกเขาแค่สงสัยเขาต้องการให้ไอ้พวยมัน เปิดออกมาเองว่ากูมีพิรุธสุดลิ่มทิ่มประตู กูมีพิรุธสุดลิ่มทิ่มประตูแล้วมันก็ได้ผลจริงๆการ ตีหญ้าแหวกหญ้าให้งูตื่นมันได้ผลจริงๆค่ะ คุณเห็นไหม เปลี่ยนมาวิจารณ์อีกแบบหนึ่งดีกว่าหรือไม่ก็เปลี่ยนมาเป็นคนกลางๆดีไหมคะ เอาแบบกลางๆอาจจะอยู่ได้ดีกว่านี้อวยมา3 ปีแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ไอ้พงไอ้พวยไม่เคยสนใจไม่เคยคลิปคุณอาจจะเป็นคลิปเดียวจริงๆนะคะที่ไอ้ขาหมูมันไม่ดูด มันดูดของคนอื่นทั้งหมดไม่ว่าใครอะไรยังไงจะยังไงมันดูดหมด แต่มันไม่ดูดคลิปคุณเพราะว่าดูดไปแล้วทำยอดไม่ได้ไม่มีคนดู ดูดไปแล้วไม่มีประโยชน์เปลืองเน็ตเปล่าๆคุณเข้าใจตรงนี้ไหมคุณเข้าใจความกระจอกของคุณเองไหม หัดมองตัวเองบ้างว่าคุณวิเคราะห์ยังไงอวยยังไงคนอื่นเขาอวยเนี่ยเขาได้กันตูมตูมตูมแต่คุณอวยยังไงคุณอวยยังไงคะไม่ได้อะไรเลยเนี่ยต้องขายทองกินต้องพยายามเรียกร้องเนี่ย คุณอวยยังไง ไปดูปกรณ์สิ เขาไม่ได้อวยอะไรมากมายด้วยซ้ำ เขายังมี FC ซื้อสินค้าให้ งวดนี้ ได้ลำดับ2ไปดูสิ นั่นแปลว่าเขามีคุณภาพมีความสามารถแต่คุณน่ะ ไม่ใช่ว่าย่ำอยู่กับที่นะคะ ด้นถอยหลังเลยด้วยซ้ำไป ไปคิดดูให้ดีๆนี่แหละค่ะที่ฉันจะยกตัวอย่างว่าไอ้คนข้างไข่ข้างแคมมีหลายคนที่ไม่มีคุณภาพแต่ถึงมันไม่มีคุณภาพมันก็ยังมีรายได้จากการอวย มีแต่ไอ้กระจอกเนี่ยตัวเดียวจริงๆอวยไปเหอะวิเคราะห์ไปเหอะพูดไปเหอะ ขายทองแดกค่ะ